ของเก่าใช่ไหมพี่
ใช่ แต่ขายไม่แพงนะเขาฝากขาย
เปิดเท่าไหร่อ่ะ
เปิดอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบ
ได้
โหข้างหลังเป็นโอมด้วยนะตรงนี้
ใช่สวยก็ถึงบอกว่าเป็นเป็นรูปโอมสัญลักษณ์โอม
โอ้ยหนัก
แต่ถ้าเดี๋ยวยกไปส่งให้
หนักเลยนะอันนี้หนักเลยนะ
หนักหนักเพราะว่าข้างในตันไม่กลัว
ตันเลยอะนึกว่ากวงตันเลยนะ
เพราะว่าเวลา
เป็นพระพิฆเนศนะครับองค์ยืน
ใช่
โอ้นี่โดนโดนแสง พอโดนแสงแล้วสวยเลยครับ องค์พระพิฆเนศนะ สวยมากหนักมากด้วย มันได้เท่าไหร่พี่
ห้าร้อยห้าสิบอ่ะสี่ร้อยหกสิบ
สี่ร้อยหกสิบ
ครับผม ติดตั้งใช่ไหม
อ่าเอาวางไปวาง
ต้องมีต้องมีการถวายถวายนี่เหมือนกับเชิญท่านเนาะ
ก็บอกท่านหน่อย
ใช่ต้องมีพิธีอยู่แล้วพิธีแบบเล็กๆน้อยๆมีอย่างน้อยก็ต้องมีอะไรที่เป็นผลไม้ที่ท่านนั้นอยู่
ครับเข้าใจครับ แต่ชอบสวยสวยทั้งนั้น ได้ครับพี่เดี๋ยวเดินนะครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับพี่ครับ